เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานประดิษฐ์เรื่อง การประดิษฐ์โคมไฟจากลวดแบบนี้ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
บทที่หนึ่ง บทนำ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โครงงานนี้มุ่งเน้นการออกแบบและประดิษฐ์โคมไฟที่ช่วยถนอมสายตา โดยใช้วัสดุที่ปลอดภัยและมีดีไซน์แปลกใหม่ เช่น รูปทรงเรขาคณิต เพื่อเพิ่มความสวยงามและเป็นประโยชน์ในการใช้งาน นอกจากนี้ยังส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ ปัจจุบันผู้คนมีปัญหาสุขภาพสายตาเพิ่มขึ้นจากการใช้แสงที่ไม่เหมาะสม โครงงานนี้จึงตอบโจทย์ผู้ที่ใช้สายตานานๆ เช่น พนักงานออฟฟิศและนักเรียน ด้วยการเลือกใช้หลอดไฟที่ลดความเมื่อยล้าของดวงตา วัตถุประสงค์ หนึ่ง ทำให้มีแสงสว่างในการอ่านหนังสือ สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สาม สร้างรายได้ให้กับตนเอง สี่ นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ห้า เพื่อถนอมสายตา ขอบเขตการศึกษาและค้นคว้า หนึ่ง การศึกษารูปทรงเรขาคณิตต่างๆ สอง ศึกษาเรื่องการวัด สาม ศึกษาเรื่องการทำแบบทดสอบความพึงพอใจในผลงาน สี่ ศึกษาเรื่องออกแบบโคมไฟเป็นรูปเรขาคณิต ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง คาดว่าจะได้รับความสนใจและสนุกกับวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น สอง มีสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่และในทางสร้างสรรค์ สาม นำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนการสอนและส่งเสริมพัฒนาการ บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำโครงงานคณิต การประดิษฐ์โคมไฟรูปเรขาคณิตจากลวด ผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาเอกสารและเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง รูปเรขาคณิต สอง การวัด สาม สถิติ รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงเรขาคณิตสามมิติ เป็นรูปทรงเรขาคณิตทรงสามมิติที่มีฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปทรงต่างๆ เช่น รูปทรงกระบอก รูปทรงกลม รูปพีระมิด รูปปริซึม รูป krupoy เป็นต้น การวัด การวัดหมายถึงกระบวนการเพื่อให้ได้มาซึ่งขนาดของปริมาณอันหนึ่ง เช่น ความยาวหรือมวล และเกี่ยวข้องกับหน่วยวัด เช่น เมตร หรือกิโลกรัม คำนี้ยังอาจหมายถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการกระบวนการดังกล่าว ผลของการวัดสิ่งหนึ่งสามารถนำไปเปรียบเทียบกับผลการวัดสิ่งอื่นได้เมื่อใช้หน่วยวัดเดียวกัน สถิติ สถิติหมายถึง ตัวเลขแทนปริมาณจำนวนข้อมูลหรือข้อเท็จจริงของสิ่งต่างๆ ที่คนโดยทั่วไปต้องการศึกษาความรู้ เช่น ต้องการทราบปริมาณน้ำฝนที่ตกในกรุงเทพ สอง ค่าตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณมาจากกลุ่มตัวอย่าง หรือคิดมาจากนิยามทางคณิต เช่น คำนวณค่าเฉลี่ย ค่าความแปรปรวน
วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ลวด สอง กรรไกร สาม ชุดหลอดไฟ สี่ คีมตัดลวด วิธีทำ หนึ่ง ออกแบบลวดลายให้เป็นสามเหลี่ยมแบบสามมิติโดยใช้การวาดใส่กระดาษ สอง ใช้มือตัดลวดตามแบบที่วาดไว้ดัดเป็นสามเหลี่ยม สาม ใช้ลวดเส้นเล็กเชื่อมแผ่นสามเหลี่ยมเข้าด้วยกัน สี่ ประกอบให้ครบทุกด้าน ห้า เอาชุดหลอดไฟสำเร็จรูปมาประกอบให้เรียบร้อย วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง หาค่าความพึงพึงพอใจจากนักเรียนโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยจำนวน หนึ่งร้อย คน เลือกประชากรแบบสุ่ม โดยใช้การวัดความพึงพอใจ สอง นำข้อมูลที่ได้หาค่าเฉลี่ยแล้วสรุปผล เกณฑ์การประเมิน สสถิติที่ใช้ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ สามารถคำนวณได้จากสูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ซิกมา x คือผลบวกของข้อมูลทุกค่า n คือจำนวน
ต่อไปจะเป็นผลการดำเนินการนะคะ พวกเราได้ทำการสำรวจระดับความพึงพอใจ และระดับคุณภาพจากนักเรียนโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยของพวกเรานะคะ และได้ผลสรุปว่า ระดับความพึงพอใจของนักเรียนโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย โดยเฉลี่ยคือ สามจุดเจ็ดศูนย์ และระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีค่ะ และเรายังได้รับ feedback มาอีกว่า ต้องการให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงทนทานมากกว่านี้ และต้องการให้สามารถประดิษฐ์ได้หลายแบบมากกว่านี้ สามารถทำให้โคมไฟน่าสนใจได้มากกว่านี้ และสามารถตกแต่งโคมไฟให้สวยงามได้มากกว่านี้ค่ะ
บทที่ ห้า สรุปผลการดำเนินการ โครงงานนี้มุ่งเน้นการประดิษฐ์โคมไฟจากวัสดุเหลือใช้ โดยใช้หลักคณิตศาสตร์เพื่อให้ได้ผลงานที่เหมาะสม มีความสมดุล และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ขั้นตอนการดำเนินการประกอบด้วยการศึกษา ออกแบบและทดลอง ประเมินผล พบว่าโคมไฟที่มีรูปทรงเรขาคณิตที่สามารถนำไปใช้ได้จริง มีการเพิ่มขนาดของโครงสร้างให้สอดคล้องกับลำดับเลขคณิต อิทธิพลของโครงงานนะคะ หนึ่ง การใช้คณิตศาสตร์ช่วยเสริมการประดิษฐ์ให้มีโครงสร้างที่เหมาะสม สอง น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ สาม สร้างการออกแบบจากสิ่งรอบตัวทำให้เกิดแนวคิดสร้างสรรค์ สี่ เชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับศิลปะทำให้เกิดความสวยงามและสมดุล ห้า มีความสวยงามทนทานสามารถใช้ได้จริง หก มีศักยภาพในการผลิตเพื่อจำหน่ายหรือพัฒนาต่อยอด เจ็ด ส่งเสริมการออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยรวมโคมไฟจากโครงงานนี้ได้รับคะแนนคุณภาพระดับดี สามารถนำไปใช้ได้จริง และช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้านการออกแบบเชิงคณิตศาสตร์
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ